ดีนะครับ ถามว่าเป็นวันดียังไงก็อย่างน้อยเมื่อวานก็เป็นวันที่ ประเทศชาติจัดงานใหญ่นะครับวันนี้ก็เป็นวันของท่านอาจารย์วันชัยพรหมภา นะครับ ก็ วันนี้และที่นี่จัดติดต่อกันเป็นวันที่สองและครั้งที่สองคือเมื่อวานก็จัดที่นี่นะครับวันนี้ก็มีแขกผู้มีเกียรติมาด้วยกันหลากหลายแล้วก็ ในหลายสถานที่แล้วรวมถึงคนละกลุ่มกับเมื่อวานนะครับวันนี้ ก็ขอ เชิญท่านดรวิบูลย์แช่มชื่นนะครับ เป็นประธานในพิธี ในการจุดธูปเทียน แล้วก็เปิดงานรวมถึง ปาฐกถานะครับถึงท่านอาจารย์วันชัย ผู้ที่มีคุณต่อประเทศชาติบ้านเมือง รวมทั้งเป็นผู้มีความรู้นะครับและความสามารถทางการเมือง นะครับ เรียนเชิญครับ พนมมือนะครับ ติดยากนิดนึงฮะ <laughs> ต้องใส่น้ำมันเนาะ เรียนเชิญท่านที่โพเดียมเลยครับ
ขอ
เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ
ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้า ทุกองค์ทุกรูป ก็กราบเรียนท่าน เลขาธิการท่าน อาจารย์สมพรโมสิกะ ท่านคณะกรรมการ ท่านแขกผู้มีเกียรติ ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้เป็นวันสำคัญวันนี้วันที่ยี่สิบเก้า กรกฎาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ถ้า พูดถึงท่านอาจารย์วันชัยพรหมภา ผมอยากจะกราบเรียนท่านว่าเป็นเรื่องแปลก ที่บุคคลคนหนึ่ง เกิดวันเดียวกันและก็เสียชีวิตในวันเดียวกัน ท่านอาจารย์วันชัยเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พศสองพัน สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถ้านับถึงวันนี้ ท่านอาจารย์วันชัยอายุครบ แปดสิบ ปีวันนี้ วันที่ท่านอาจารย์วันชัยเสียชีวิตนั้น เป็น วันที่ท่านอาจารย์ครบรอบ เจ็ดสิบ ปีพอดี นับถึงวันนี้ผมเข้าใจว่า ท่านอาจารย์สมพรและพวกเราได้จัดงานวันนี้ขึ้น ก็คือหลังจากที่ท่านอาจารย์วันชัยได้ ล่วงไปแล้วเป็นเวลา สิบ ปี ซึ่งผมเองมีความภาคภูมิใจที่ ต้องกราบเรียนท่าน ว่าบุคคลที่ผมเคารพนับถือ ในแง่ของลัทธิประชาธิปไตย ในแง่ของการต่อสู้ ในแง่ของความดีงาม ในแง่ของวัดปฏิบัติของท่าน ผมถือว่าอาจารย์วันชัย ถึงแม้ท่านจะไม่ได้เป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัย สอนโรงเรียน หรือสอนในสถาบันการศึกษาใดๆเป็นประจำ แต่ว่าท่านได้ให้การศึกษากับพี่น้องประชาชนคนไทย ทั่วประเทศ ผ่านสื่อ โทรทัศน์ ผ่านสื่อวิทยุ ผ่านสื่อหนังสือพิมพ์กับตัวกับผมเอง ในช่วงเวลาหนึ่ง ชื่อหนังสือพิมพ์ไทยเรดนิว ซึ่งวันนี้ผมก็หยิบมาเป็นจำนวน สามสี่ เล่ม ตั้งแต่ฉบับแรกจนถึงฉบับสุดท้าย ก่อนที่หนังสือพิมพ์เราจะถูกปิด ด้วยรัฐบาลของระบอบเผด็จการ นำโดยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับคุณสุเทพเทือกสุบรรณ ผมพูดชัดเจนก็เนื่องจากว่าเป็นความจริงของประเทศนี้ว่า ความพยายามของพี่น้องประชาชนคนไทย ที่จะ ปกครองตัวเอง เรียกระบบการปกครองของประชาชนนั้นว่าระบอบของประชาชน แปลเป็นภาษา วิชาการว่าระบอบประชาธิปไตย อธิปไตยคืออำนาจ ประชาชนคือเจ้าของอำนาจ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า นำโดยท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์กับคณะ ราษฎร ซึ่งวันนั้นก็ถือว่าเป็นการ เปลี่ยนแปลงการปกครองที่เราเรียกว่าการปฏิวัติครั้งเดียวของประเทศไทย นอกจากนั้นไม่ได้มีการปฏิวัติครับเป็นการรัฐประหาร เป็นเพียงการเปลี่ยนแปลง ผู้ปกครอง ประเทศที่ยึดถืออำนาจกันอยู่ ผมเสียดายที่รัฐธรรมนูญปกครองประเทศไทย ฉบับแรกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ได้พระราชทานให้กับ ท่าน นายกรัฐมนตรีในเวลานั้น คือฉบับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มาตราหนึ่งตราไว้ว่า ให้อำนาจการปกครองนั้นเป็นของปวงชนชาวไทยโทษครับ ให้อำนาจการปกครองนั้นเป็นของประชาราษฎรทั้งหลาย อันนั้นคือหลักการที่สำคัญที่สุด ของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย นอกจากนั้น เป็นคำประกอบเป็นคำที่ถือว่าเป็นองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิทธิของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสรีภาพของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นความเสมอภาค ไม่ว่าจะเป็นพระราดรภาพที่เราต้องอยู่ด้วยกันฉันมิตร ทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน ท่านอาจารย์วันชัยเป็นลูกศิษย์เอกของท่านอาจารย์ประเสริฐทรัพย์สุนทร อาจารย์ประเสริฐเอง ไม่เคยไปต่างประเทศ อาจารย์วันชัย ไม่เคยไปต่างประเทศขออภัยท่านอาจารย์ประเสริฐเองเป็นคนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้รับการยอมรับจากพี่น้องประชาชน ได้กลับมาพร้อมกับ การเกิดปัญหาที่สำคัญที่สุดในประเทศไทย ขณะที่คนไทย ฆ่าฟันกัน ภายใต้กรอบที่เป็นระบอบเผด็จการต่อสู้กับ ระบอบประชาธิปไตยของประชาชน ตอนนั้นตั้งตราแบรนด์กันว่าเป็นคอมมิวนิสต์ แล้วก็มีกฎหมาย ชื่อว่า พระราชบัญญัติ ปฏิบัติตัวเป็นคอมมิวนิสต์ ซึ่งลักษณะจริงๆแล้วถ้าท่านเข้าใจความคิดของ การเมืองการปกครองก็จะเข้าใจว่า ระบอบคอมมิวนิสต์นั้นเป็นระบอบของประชาชนระบอบหนึ่ง เพียงแต่วิธีการปกครองนั้นอาจจะแตกต่างกันไป ท่านอาจารย์ประเสริฐทรัพย์สุนทร ขอสดุดีท่านไปพร้อมกันว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งที่มีความเข้าใจทั้งระบอบประชาธิปไตยอย่างถ่องแท้ที่สุดคนหนึ่ง รู้จักระบอบเผด็จการรู้จักระบอบคอมมิวนิสต์รู้จักระบอบสังคมนิยม ตัวกับผมเองไม่ได้มีโอกาสไปเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์เพราะไม่ทัน ผม ช่วงที่อาจารย์มีชีวิตทำหน้าที่เป็นอาจารย์สอนทางด้านการบ้านการเมืองอยู่ ช่วงที่ท่านทนายสมพรและคณะ ไปเยี่ยมไปมีโอกาสได้ฟัง การพูดจา วันนี้คุณปริวุฒิบุตรดีได้นำเอกสารต่างๆเหล่านั้น มาจัดนิทรรศการทั้งจัดที่บอร์ด ผมอยากจะกราบเรียนขอให้ท่านเสียเวลาไปยืนอ่านดูสักนิดนึง เมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งถามคุณปริวุฒิว่า ลายมือสวยๆที่เขียนอย่างนี้เนี่ยเป็นตัวพิมพ์หรือตัวเขียน คุณปริวุฒิบุตรดีตอบผมว่าเป็นลายมือของอาจารย์วันชัยที่เขียนโดยตรง ซึ่งหาดูได้ยากมาก อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องรำลึกถึงท่านอาจารย์วันชัย ถ้าผมดูลายมือแบบนี้เนี่ย ผมจึงถามคุณปริวุฒิว่า ธรรมดาคนที่เขียนลายมือสวยๆอย่างนี้คือคนที่ได้ บวชเรียนเป็นนักธรรม ห้านักธรรมหกนักธรรมเก้า ในวัดที่จะมีการฝึกเขียนลายมือสวยๆแต่ท่านท่านอาจารย์วันชัยผมไม่แน่ใจว่าท่านเคยบวชเรียนเคยฝึกการเขียนแบบนั้นไหม ตัวหนังสือที่ท่านเขียนนั้น สวยกว่าตัวพิมพ์ ใน Google ในโทรศัพท์ที่เรามีอีกเพราะฉะนั้นผมจึงเห็นว่านั่นคือสิ่งหนึ่งที่เป็นแบบอย่างที่ดี ตัวหนังสือคำแปล ของการเมืองการปกครองที่เป็นระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคำเรียกภาษาไทยหรือคำเรียกภาษาอังกฤษนั้นทั้งตัวภาษาไทยและตัวภาษาอังกฤษ เป็นตัวที่สวยงามมากและก็เป็นการแปลที่ถูกต้อง ผมเรียนท่านนักเรียนของท่านอาจารย์ ประเสริฐทรัพย์สุนทรทั้งหลายว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์ประเสริฐทรัพย์สุนทร ได้สอนนั้น เป็นสิ่งที่ถือว่า ประเสริฐเหมือนกับตัวท่านเลย เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนคนไทยปรารถนาอยากได้ ปรารถนาอยากให้ประเทศนี้ปกครองในระบบนั้นอย่างแท้จริง แต่เนื่องจากว่า มีการผิดพลาดหลังจากที่มีการ ยึดอำนาจก็ว่าได้ นะครับหลังจากที่มีการอภิวัตการปกครองที่ท่านอาจารย์ปรีดีเรียกเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองสี่เจ็ดห้า จากนั้นมาประเทศไทยก็เป็นประชาธิปไตยอยู่ประมาณหกเดือนเท่านั้นเอง หลังจากวันที่ ห้าธันวาคมขอโทษวันที่สิบธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เราได้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งกลายเป็นต้นแบบของรัฐธรรมนูญฉบับถัดๆมาจนกลายเป็นยี่สิบกว่าฉบับจนถึงปัจจุบัน ประเทศไทยจึงไม่มิได้ปกครองในระบอบประชาธิปไตยเลย ตั้งแต่วันที่สิบธันวาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นต้นมา เราปกครองในระบอบอะไรครับ คำตอบจากผมที่ถือว่าเป็นผู้ศึกษา ระบอบการเมืองการปกครองคนหนึ่งผมก็จะตอบว่าเราปกครองในระบอบ รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญเขียนว่าอย่างไรเราก็ทำตามนั้น ไม่ใช่ประชาธิปไตยอำนาจของประชาชนยังไม่เกิดขึ้นจริงในประเทศไทย ยกเว้นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า สิ่งที่เราเรียกร้องผิดพลาดมาตลอดตั้งแต่ต้นจนปัจจุบัน คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ วันนี้ก็ยังผิดพลาดต่อเนื่องอยู่ก็คือ การเรียกร้องที่จะให้ประเทศไทยแก้ไข รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญของระบอบเผด็จการ ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับคณะ ได้เขียนขึ้นมา ตัวท่านอาจารย์มีชัยเองเป็นคนมีความรู้เรื่องรัฐธรรมนูญ ยกร่างรัฐธรรมนูญมาไม่ต่ำกว่าสามฉบับ ก็เป็นคนตอบว่ารัฐธรรมนูญนี้ไม่ได้เขียนขึ้นตามหลักการ หลักวิชาการการปกครองระบอบประชาธิปไตย แต่เขียนขึ้นตามคำสั่ง ของผู้มีอำนาจ มีความพยายามจากนักวิชาการอยากให้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยโดยใช้รัฐธรรมนูญเป็นตัวบังคับ โดยหลักวิชาการท่านอาจารย์วันชัยเอง ตัวกับผมเอง ท่านทนายสมพรมูสิกะเอง ท่านที่ศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยทั้งหลายเอง ก็คงตระหนักร่วมกันว่า เราไม่สามารถจะเขียนกฎหมายขึ้นมาเพื่อบังคับ ในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ แต่สิ่งที่เราอยากจะได้จริงๆก็คือระบอบประชาธิปไตย ที่อำนาจเป็นของประชาชน ประชาชนคือคนเขียนรัฐธรรมนูญ ประชาชนหรือตัวแทนของประชาชน คือคนยกร่างคือคนตรากฎหมาย แต่สิ่งเหล่านั้นยังไม่ได้เกิดขึ้นครับ ผู้ที่มาเป็นผู้แทนราษฎรวันนี้และวันก่อนๆนู้น ก็เป็นคนที่มาจากชนชั้นพิเศษ ถึงแม้ว่าจะมาจากประชาชนจำนวนหนึ่ง แต่ ก็ไม่ใช่ตัวแทนของปวงชนชาวไทย อย่างที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ท่านทรงปรารถนา ผมจึงเรียนว่าวันนี้ เราไม่สามารถจะทำให้ประเทศไทยเจริญก้าวหน้า ไปได้ด้วยระบอบรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าจะเป็นฉบับ สิบธันวาคม สองสี่เจ็ดห้า ระบับต่อๆมาจนถึงวัน ฉบับที่ รัฐธรรมนูญฉบับที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบัน วันนี้สิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่ท่านอาจารย์วันชัยปรารถนาเรามาระลึกถึงร่วมกันก็คือ ประเทศไทยโดยแท้จริงนั้น ต้องการการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข วรรคท้ายนี่ผมกับคณะหลายท่านเป็นคนต่อมาเนื่องจากว่า ท่านอาจารย์ปรีดีเองบิดาของประชาธิปไตยไทยคนหนึ่ง ก็ไม่อยากจะล้มล้างการปกครองในระบอบ ประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์ หรือระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์จึงอยากจะได้ประชาธิปไตยต้นแบบของประเทศหนึ่ง ที่ชื่อว่าประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ วันนี้ ผมกับคณะ ซึ่งท่านอาจารย์วันชัยเอง ท่านอาจารย์ สมพรมุสิกาอาจารย์ปริวุฒิบุตรดีพวกเราหลายท่านในที่นี้ หลังจากที่มีการยึดอำนาจจาก อดีตนายกทักษิณชินวัตรเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็ได้เกิดปฏิกิริยาพอสมควร คนกลุ่มหนึ่งใส่เสื้อแดงมาชุมนุมกันทั่วกรุงเทพมหานครและตามจังหวัดต่างๆได้มีปฏิกิริยาเรียกร้อง ผม ใคร่จะกราบเรียนว่าคำพูดที่ผมปรึกษากับท่านอาจารย์สมพรว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องการการ เลือกตั้งใหม่ภายใต้กติกาของระบอบเผด็จการ แต่ผู้นำของคนเสื้อแดงในยุคนั้นเนี่ย บอกว่า คนมีประมาณไม่ต่ำกว่า ห้าแสน คนนะครับผมนับจำนวนไม่ได้ที่มาชุมนุมที่ ถนนราชดำเนินก็ดีถนนราชประสงค์ก็ดีแยกราชประสงค์ก็ดี เป็นการชุมนุมครั้งใหญ่ที่สุด ครั้งหนึ่งของประเทศไทย ผมจึงกราบเรียนว่าสิ่งที่เราเรียกร้องนั้นผิด หมายถึง เรานี่หมายถึงผมเองไม่ได้เรียกร้องร่วมด้วยว่าเราอยากให้มีการเลือกตั้งใหม่ ตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งก็เป็นรัฐธรรมนูญที่คณะรัฐประหารเขียนขึ้นนั่นเอง การไปเรียกร้องแบบนั้นนี่คือความไม่เข้าใจของคนเสื้อแดงหรือคนต้องการประชาธิปไตย แต่ไม่เข้าใจว่าประชาธิปไตยแท้จริงนั้นคืออย่างไร จึงเป็นการนำที่ผิด จึงเป็นการเรียกร้องที่ผิด วันนี้ พวกเราได้มารำลึกถึงท่านอาจารย์วันชัยพรหมภาซึ่งล่วงลับไปเมื่อสิบปีที่ผ่านมาครบรอบในวันนี้ ท่านอาจารย์วันชัยวันนี้ถ้าหากว่าท่านยังอยู่กับเรา ก็จะมีอายุครบแปดสิบปีพอดี ซึ่งก็ถือว่าเป็นวันสำคัญที่ พวกเราได้มาชุมนุมกันเพื่อจะ รำลึกถึงคุณงามความดี วันก่อนผมขออนุญาตกราบเรียนท่านนิดหนึ่งว่า วันก่อนได้มี คณะ มีผู้มีเงิน คนหนึ่งได้ไป รำลึกถึงท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์โดยการไปซื้อ บ้านพักเก่าของท่านอาจารย์ปรีดีที่ปารีส ซึ่งวันนี้ก็เตรียมจะให้เป็นพิพิธภัณฑ์ของประเทศไทยเพื่อให้คนไทยเราไปเยี่ยมที่นั่นเป็นการรำลึกถึงระบอบประชาธิปไตยที่มีท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์เป็นคนนำ ผมเขียนถึงเรื่องนั้นก่อนนิดนึงก่อนที่ผมจะรำลึกถึงท่านอาจารย์วันชัยว่า จริงๆแล้วเรามักจะนึกถึงคนใหญ่คนโต คนที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่เป็นรัฐบุรุษ แต่ว่าคนเล็กคนน้อยที่ทำหน้าที่ เข้มแข็งและก็จริงจังและก็จริงใจ ร่วมกับพวกเราคนหนึ่ง ชื่อนายวันชัยพรหมภา ได้ทำหน้าที่เช่นเดียวกับอาจารย์ปรีดีในกรอบของพี่น้องประชาชน อย่างแท้จริง ผมจึงกราบเรียนว่าวันนี้ เรามารำลึกถึงบุคคลสำคัญ ที่เรารักและเรานับถือ ผมทำหนังสือพิมพ์ไทยเรดนิวมา โดยมีภรรยาชื่อคุณสุพิชาซึ่งนั่งอยู่ที่ตรงหัวโต๊ะเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ แล้วก็เป็นผู้ เป็นเหรัญญิกในการหาเงิน การหาเงินมาเราไม่ได้ขอบริจาคครับเราจัดโต๊ะจีน เพื่อที่จะเราเคยออกหนังสือพิมพ์เรดนิวฉบับแรก มาปรากฏว่าเราบอกว่าเราต้องการเงิน ก็ปรากฏว่า เรา ไม่มีวิธีการอื่น ทุกคนเข้าใจว่าคุณทักษิณชินวัตรให้เงินเราทำหนังสือพิมพ์ไทยเรดนิว จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ท่านนายกทักษิณท่านอดีตนายกทักษิณไม่ได้ให้เราเพื่อทำหนังสือพิมพ์แม้แต่ฉบับแม้แต่บาทเดียว ผมจึงกราบเรียนท่านว่า แม้ว่าเราจะ รำลึกถึงประชาธิปไตย มีพี่น้องเสื้อแดงหลายคนเป็นคนสนับสนุนเป็นคนรัก รัฐบาลของอดีตนายกทักษิณชินวัตรแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องการจริงๆคือระบอบประชาธิปไตย แบบที่ท่านอาจารย์วันชัยพรหมภากับพวกเราได้คิดกัน ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับคนเสื้อแดงหลายคน ที่อยากได้ระบอบแบบคุณทักษิณ แต่วันนี้ระบอบประชาธิปไตยเป็นอย่างไร ผมกับคณะโดยมีท่านอาจารย์วันชัยเป็นหัว หอกในการเขียนบทความต่างๆ ตามความคิดว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงเป็นอย่างไร ได้ลงพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ ไทยเรดนิวมาเป็นเวลาสามปี ก่อนที่รัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์ ที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณเห็นว่าหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นเป็นภัยต่อเผด็จการ จึงได้ อาศัย กฎกติกาหรือกฎหมาย ผมเรียกว่ากฎโจร ของเผด็จการนั้น ยุบหนังสือพิมพ์นั้นเสีย ซึ่งขณะนั้นเรามีเงินหมุนเวียนอยู่ประมาณเดือนหนึ่งประมาณสามล้านบาท ก็ทำให้ คุณสุพิชาภรรยาผมกับคณะ ที่ทำงานด้วยกันนี่ ถูกปิดบัญชีโดยคณะเผด็จการอยู่เป็นเวลาหกเดือน เราไม่มีเงินใช้เลยยังจำได้ถึงวันนี้ และตัวพวกเราเองก็ต้องไปกองปราบก็ต้องไปเป็นผู้ต้องหาเขาก็ถามว่าถ้าเป็นประชาธิปไตยแล้วปัญหาประเทศไทย จะแก้ไขได้ไหม ผมบอกว่าแก้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้แต่ปัญหาที่ภาคใต้ผมก็บอกว่า คุณเอาทหารไปแก้ไขประชาธิปไตยแก้ไม่ได้แต่ประชาธิปไตยจะแก้ได้ด้วยตัวของมันเอง วันนี้ ผมอาจจะ กล่าวเปิดยาวไปหน่อยหนึ่ง แต่ก็ต้องกราบเรียนว่าเป็นวันที่ผมอยากจะขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกันรำลึกถึงท่านอาจารย์วันชัยพรหมภา ต้องขอขอบคุณท่าน เลขาธิการท่านอาจารย์สมพรมุสิกะ ที่ได้ จัดงาน วันนี้ขึ้นแล้วก็เชิญพวกเรามาร่วมกันรำลึกถึงท่านอาจารย์วันชัยพรหมภา ผมจึงขอถือโอกาสนี้ขอบคุณท่านทั้งหลายอีกวาระหนึ่งและขอบคุณท่านอาจารย์สมพรกับคณะ ขอบคุณทุกท่านที่มาแล้วก็ขอถือโอกาสนี้เปิดงาน แล้วก็ขอให้โอกาสนี้เป็นโอกาสที่พวกเราจะได้พูดคุยเสวนากันถึงระบอบประชาธิปไตยที่ประเทศไทยต้องการถึงแนวทางที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงระบอบ เผด็จการรัฐธรรมนูญ ไปเป็นระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยให้ได้ในท้ายที่สุดขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ